สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวข้อสอบนักวิชาการศึกษาของสพฐนะครับ ซึ่งจะเปิดสอบในเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่หกแล้วนะครับ แต่ละตอนมีสิบข้อนะครับ แต่ละตอนมีสิบข้อ ตอนนี้เป็นตอนที่หก เรามาดูกันว่าในตอนนี้จะมีแนวข้อสอบอะไรกันบ้างครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบสี่ มีการประกาศเขตพื้นที่การศึกษาเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ก็ถามว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการประกาศเขตพื้นที่การศึกษาเพิ่มเท่าไหร่ กไก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพิ่ม ยี่สิบ เขต ขอไข่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพิ่ม สี่สิบ เขต คอควาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพิ่ม ยี่สิบ เขต งองู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพิ่ม หกสิบสอง เขต ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบ เขตนะครับ คือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับ ต่อไปครับ หน่วยงานใดมีหน้าที่ในการพิจารณาเสนอแผนการศึกษาแห่งชาติ กไก่ สำนักงานรัฐมนตรี ขอไข่ สำนักงานปลัดกระทรวง คอควาย สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา งองู สำนักงานกคศนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ มีหน้าที่ในการพิจารณาเสนอแผนการศึกษาแห่งชาติคือ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาครับ ต่อไปนะครับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสถานศึกษา ซึ่งไม่สามารถปฏิบัติราชการได้เรียกว่าอะไร คือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับกไก่ รักษาราชการแทน ขอไข่ รักษาการในตำแหน่ง คอควาย ปฏิบัติหน้าที่แทน งองู ปฏิบัติราชการแทน ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ รักษาการในตำแหน่ง เขตพื้นที่การศึกษาไม่มีผู้อำนวยการเขต ข้อใดกล่าวถูกต้องถึงผู้ทำหน้าที่แทน กไก่ รักษาราชการแทน ขอไข่ รักษาการในตำแหน่ง คอควาย ปฏิบัติหน้าที่แทน งองู ปฏิบัติราชการแทน ข้อนี้ตอบรักษาการ รักษาราชการแทนนะครับ ผู้รักษาการ พระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการพลเรือน สองพันห้ ร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คือใคร คือผู้รักษาการพระราชบัญญัตินะครับ ตามระเบียบข้าราชการพลเรือนนะครับ กไก่นายกรัฐมนตรี ขอไข่รองนายกรัฐมนตรี คอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย งองูปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อนี้ตอบนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นผู้รักษาการ พระราชบัญญัติตามระเบียบนะครับ ข้าราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ นายกรัฐมนตรี ต่อไปนะครับ คณะกรรมการกพมีใครเป็นประธานกไก่นายกรัฐมนตรี ขอไข่รองนายกรัฐมนตรี คอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย งองู ข้อกและข้อขอคือข้อที่ถูกนะครับ คือนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีเป็นคณะกรรมการกพนะครับ และเป็นประธานนะครับของกพ ต่อไปนะครับ คณะกรรมการกพมีจำนวนทั้งสิ้นไม่เกินกี่คนนะครับ ก็ถามว่าไม่เกินกี่คนนะครับ กไก่เก้าคน ขอไข่สิบคน คอควายสิบสองคน งองูสิบห้าคน ข้อนี้ตอบสิบสองคนนะครับ คณะกรรมการกพมีจำนวนไม่เกินสิบสองคนครับ ผู้บังคับบัญชาในสำนักงานกพคือใคร คือผู้บังคับบัญชานะครับคือใครกไก่นายกรัฐมนตรี ขอไข่เลขาธิการกพ คอควายผู้อำนวยการกพ งองู หัวหน้าสำนักงานกพ ผู้บังคับบัญชาของกพนะครับ คือเลขาธิการกพ ประธานอกพ สามัญประจำกระทรวงคือใครนะครับกไก่รัฐมนตรีเจ้าสังกัด ขอไข่นายกรัฐมนตรี คอควายผู้ทรงคุณวุฒิ งองูปลัดกระทรวง ข้อนี้ตอบกไก่นะครับ รัฐมนตรีเจ้ากระทรวง ประธานอกพจังหวัดคือใครนะครับกไก่ผู้ตรวจราชการประจำจังหวัด ขอไข่ผู้ว่าราชการจังหวัด คอควายรองผู้ว่าราชการจังหวัด งองูปลัดจังหวัด ข้อนี้ตอบผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ หมดแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนี้นะครับ ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เพราะว่า ในตอนนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีตัวย่อหลายๆข้อนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับตัวย่อ บางครั้งก็ทำให้สงสัยว่าตัวย่อเนี่ยมันย่อมาจากอะไรนะครับ คำแรกนะครับที่ผมนำมาเป็นเกร็ดความรู้นะครับ คือคำว่ากพ กพก็ย่อมาจากคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ เราจะได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆนะครับ เช่นต้องไปสอบกพบ้างนะครับ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับกพ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับคำว่ากพย่อมาจากคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ และอีกคำหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่ได้ยินตัวย่อนะครับคืออกพนะครับมีอกพกระทรวงอกพกรมอกพจังหวัดนะครับ อกพเนี่ยย่อมาจากนะครับคณะอนุกรรมการสามัญประจำกระทรวงนี่คืออกพกระทรวงนะครับแล้วก็มีคณะ อนุกรรมการสามัญประจำกรมนะครับย่อว่าอกพกรมนะครับออกโดยนามกรมนะครับนี่อยู่ในกรม คณะอนุกรรมการสามัญประจำจังหวัดนะครับเรียกโดยย่อว่าอกพจังหวัดนะครับซึ่งมีผู้ว่าราชการนั่งเป็นประธานนะครับออกในนามจังหวัดคณะอนุกรรมการนะครับสามัญประจำส่วนราชการอื่นนอกจากส่วนราชการตามข้อหนึ่งและข้อสองข้อสามเนี่ยก็จะมีชื่อพ่วงท้ายไปด้วยนะครับคืออกพนะครับเป็นหลักคือคณะอนุกรรมการสามัญประจำจังหวัดกระทรวงหรือว่ากรมก็แล้วแต่นะครับ ก็นี่นะครับสำหรับ ตอนนี้นะครับก็จบลงนะครับสิบข้อที่ผ่านมาบวกกับเกร็ดความรู้นะครับว่ากพย่อมาจากอะไรนะครับแล้วก็อกพย่อมาจากอะไรนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะสับสนนะครับเมื่อเจอข้อสอบเกี่ยวกับ ตัวย่อตัวอักษรย่อนะครับทำให้เราสับสนได้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ที่ว่ากำลังจะสอบนักวิชาการศึกษาของสพฐนะครับในเร็วๆนี้นะครับได้ตั้งใจกันอ่านหนังสือแล้วก็เก็บรวบรวมความรู้ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเมื่อเราเข้าสู่ห้องสอบเราไม่สามารถที่จะไปค้นคว้าความรู้ได้เลยวันนั้นนะคือการลงสนามจริงนะครับ นะครับก่อนที่จะจบกันนะครับก็กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ